ตู้ออสตินตัวสายแบบใหม่นะพี่นะ ก็คือมิกเสียบตรงนี้ แล้วมันจะมีตะงอยเป็นเกลียวอย่างนี้มาให้แทน ถ้าตัวเก่ามันจะเล็กกว่าใช่ไหมฮะ ตะงอยที่ยื่นมาจากสายมิก หมุนเข้าสีแดงตรงขั้วบวกนะครับ หมุนเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ แล้วก็ต้องใช้สายดินในชุด สายดินในชุดนะ หมุนเข้าที่ขั้วลบ อ่า สายดินหมุนเข้าขั้วลบนะ แล้วก็อันนี้เสียบปกติ ตะงอยยื่นมาเสียบเข้าขั้วบวก สายแบบใหม่นะฮะ แล้วในล็อตตู้ออสตินสายแบบใหม่ เขาจะแถมลวดฟักคอไซส์ หนึ่งจุดศูนย์ มา บางทีให้ลูกค้าดูก่อนว่าบางทีก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์ บางทีก็ได้ ศูนย์จุดแปด แต่สมมุติถ้าได้ หนึ่งจุดศูนย์ มาใช่ไหมฮะ ต้องให้เขาเปิดตรงนี้ก่อน เปิดนะฮะ เปิดเสร็จปุ๊บ พี่สังเกตดีๆ มันจะเจอเหรียญ เหรียญบางทีเขาจะเซต ศูนย์จุดแปด ไว้ด้านหน้า ก็ต้องหมุนออกก่อน แล้วจับมาพลิกให้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ สังเกตที่ร่องดีๆ เห็นไหม ข้างในคือร่อง ศูนย์จุดแปด อันนี้ร่อง หนึ่งจุดศูนย์ ทวนกลับไปอีกทีก็คือให้ดูที่ลวดว่ามันแถมกี่มิลมาให้กันแน่ ถ้าแถม ศูนย์จุดแปด ไม่ต้องกลับเหรียญ แต่ถ้าแถม หนึ่งจุดศูนย์ ต้องกลับเหรียญ อ่า พอต่ออย่างนี้เสร็จ ก็เอาสายดินเหนียบที่เหล็ก แล้วก็พอเวลา เวลาไล่สายมาเรื่อยๆนะฮะ มันจะวิ่งมาปกติแหละ แล้วบางทีมันชอบมาติดตรงนี้ ให้หมุนออกมาก่อน ให้มันเป็นอย่างเงี้ย แยกทองเหลือง กับปอกเงินเงินออกใช่ไหมฮะ อ่า แล้วกดเรื่อยๆลวดโผล่ยัง อ่า โผล่แล้วใช่ไหมฮะ เอาไอ้ทองแดงทองเหลืองเนี่ยสวมเข้าไป บางทีถ้าไม่ถอดออกก่อนมันชอบมาติดชะงักตรงเนี้ย เลยทำให้ลวดตกร่อง แล้วก็ใส่เข้าไป บิดกดหมุนเข้าไป หลังจากนั้นเชื่อมได้เลย โอเค แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ